ใช่ลูก
แม่ขอดูรูปภาพหน่อยครับ
ครับ
ทำไมไม่ได้ดูรูปอ่ะ
น้องทำอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เล่นน้ำอยู่
เหรอ สนุกไหม
สนุก
แม่อัดเป็นวิดีโอไว้
สนุกมากเลยครับพ่อ
เหรอ
ไอ้ของพ่อ
กินนี้เปล่า
เมื่อกี้มันเสียไปแล้ว
เหรอ
ยังไม่มีคนเข้ามาดูน้องยูโรเลย
กี่ล้านนะแม่
โห เป็น10 ล้านเลย พ่อเข้าไปดูใน Facebook ทีแล้วพ่อก็เข้ามาดูลูกหน่อย เพื่อจะได้เรียกคน ที่โบแชร์ลิงก์ไปอะ
ไม่เห็นขึ้นมาเลย
แชร์ลิงก์ในไอ้นั่นอะ
เออดูยังไงเขาทำไม่เป็นอ่ะ
กดเข้าไปในลิงก์อะลิงก์ Facebook อะ
ไหนอ่ะเนี่ยเขาอยู่ในเฟซบุ๊กอะ
Facebook โบ
อ้าว
EU อะไร Facebook ยูโรอะ
มีง่ายๆอ่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้นะไม่รู้อะไร เนี่ย
ไม่
เข้าไปเลย
ไม่มีอะไรเลย
นี่ เข้าไปสิเนี่ย มันกำลังใส่ กดไลค์กดอะไรพิมพ์ข้อความแล้วคนจะได้เห็น ของเขามันพิมพ์ไม่ได้ไง
เขาไม่ให้ลงชื่อเขาใช้อันนี้กดไม่ได้
เอาเหรอ
เนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรแน่เดี๋ยวกติตั้งทิ้ง
กดจะกดไลค์ไปแล้ว
คนเขาดูแล้วหนึ่งคนก็น่าจะเป็นบอมมาแหละ ดูกันเองแล้วจ้า สนุกไหม
สนุก แม่น้ำจะไหลมาตามท่อนี้อ่ะ
เหรอ ปล่อยให้มันไหลไปอย่างเงี้ยแหละเพราะว่าเดี๋ยวชั่วโมงมันจะได้ครบ พอชั่วโมงครบเราก็จะเปิดค่าการมีรายได้
จะหยุดมากเลย
แสดงบนความคิดเห็นแบบสด โอเค
ไหนโทรศัพท์พ่อมาสิ แม่ชัก คุณพ่อชักสนุกมากเลย
ครับลูก เหรอ
พ่อชักสนุกมากเลย
ทำไมกล้องแม่มันแตกขนาดนั้น
แตกอะไรอะ
กล้องในภาพอะภาพมันแตกละเอียด
ไม่ตรงไอ้นี่อะตรงไอ้ฟิล์ม
แม่อยากพ่อสนุก
ตรงไอ้ที่กันรอยอะ
แตกแบบ ภาพแตกละเอียดเลยมองไม่สวยงามเลย
เหรอ
มาดูดิ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาดูเครื่องพอดิ
แป๊บหนึ่งงั้นเดี๋ยวว่าตั้งค่ากล้องก่อนแป๊บหนึ่ง ปิดกล้องไปละ เปิดแสง
สนุกมาก
เหรอ หายแตกยัง
มาดูดิมาดู
อุ้ย
มองหน้าลูกไม่รู้เรื่องเลย
ไหนหน่อยไหนขอดูหน้าลูกหน่อย
เห็นอย่างเห็นหน้าลูกอย่าง แม่เงยกล้องขึ้นอีก
สามคนสามคนแล้วสวัสดีค่ะ
เงยกล้องขึ้นอีก ให้มัน
พอยัง
อีกนิดนึง ไม่ต้องถอย เอาลงทำไมอ่ะเมื่อกี้สวยแล้ว
มีคนเข้ามาดูน้องยูโรแล้ว น้องโอ้9 คนแล้วจ้า8 คนแล้ว วันนี้เด็กมาเล่นน้ำให้ดูค่ะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นไลฟ์ครั้งที่2นะคะ ก็ยังจะมีติดๆขัดๆบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วยมาเป็นกำลังใจให้น้องยูโรด้วยนะคะ น้องยูโรสวัสดีทุกคนกันเร็ว น้องยูโรสวัสดีครับก่อน ยูโรครับ น้อง
อย่าไปบังคับมันดิอย่าไปบังคับมัน
กูยังเปียกอยู่
อ๋อ ยังเปียกอยู่ <laughs> มีเด็ก มีเด็กเบี้ยวโรงเรียนค่ะ แล้วเราจะให้เห็นคอมเมนต์เรายังไงเนาะทำยังไงเนาะ ไลค์ก็ไม่ค่อยเป็น
น้องฉันจะ
มีใครจะพอแนะนำได้บ้างไหมคะ
แม่ทำน้องจะให้มันเป็นสไลเดอร์
ครับ ทำยังไงเป็นสไลเดอร์ลูก
ไปตั้งหลัง
เข้ามาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ
แล้วก็โถนมานี่
ให้ทุกๆคนมานี่ ให้ใครบ้างอ่ะมีใคร
ไม่ใช่โถนมานี่
เหรอ
แล้วก็โถนมาอีกแล้วเราก็
อ๋อ
โถนขึ้นด้านบนเลย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับ ดูรับชมกันค่ะ ขอบคุณ7ท่านนะคะ
แล้วเราก็ไปในน้ำ ออกมาในน้ำเลย
โอ้ออกมาในน้ำเลย น้องทำอะไรให้พี่ๆเขาดูบ้างเร็ว <laughs> ต้องใช้เป็นกระบะปูนเลยค่ะ จะได้แบบ สมส่วนกับตัว น้องยูโรชวนพี่ๆเขาคุยกันแล้ว เต็มกะละมังไปเลยจ้า ไม่มีคนดูแล้วไปแล้ว คนไปแล้ว เดี๋ยวประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ลง
ไม่ดูนี่
ตอนนี้10 นาทีแล้ว พ่อดูอยู่ใช่ปะ
พ่อดู
ไม่มีพอแถวเนี้ย
คุณพ่อดูน้องเป็นน้ำเยื่อเลย
โอ้
เรื่อง
ฝากกดติดตามกดหัวใจให้น้องยูโรหน่อยนะคะ
ว่ายน้ำอย่าง ตีมือกันตีมือ
รบกวนนิดนึงนะคะ ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้น้องยูโรนิดนึงนะคะ เต็มกะละมังแล้วลูก
เอาให้เต็มไปเลย
เต็มไปเลยเหรอ <laughs> มาแล้วมีพี่ๆเขาเข้ามาดูน้องแล้วลูก โอ้โห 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 ชุดกับตัวเนี่ยแมทกันมากเลยค่ะ แมทจังกันจนเป็นมัดเป็นแหนมไปเลยจ้า <laughs> ได้ปะ <laughs> ว่ายน้ำดิ ว่ายได้ปะ ไลฟ์ก็ไลฟ์ไม่เป็น เพิ่งลองหัดไลฟ์ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ไปแล้ว คนดูน้องยูโรไปแล้ว มาแล้ว น้องยูโรสวัสดีครับ น้องยูโรสวัสดีครับ พูดคุยกันได้นะจ๊ะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจให้น้องยูโรด้วยนะคะ จะอ่านคอมเมนต์ยังไงดีเนาะ มีไหมเอ่ย
มันคืออะไรอะยูโรคาถาละ เป็นคาถาละหรืออะไร
น้องทำอะไรวะลูก <laughs> น้องยูโรชวนพี่ๆเขาคุยดิ ไปแล้วพี่ๆเขา น้องยูโรทำให้พี่ๆเขาชวนให้พี่ๆเขาคุยเร็ว ได้ปะ
ฮัลโหล
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้
ก็บอกว่าซื้อของเมื่อวานเลยที่เราไม่ได้ร้อยกว่าเหรียญ
แม่คะ
ครับลูก
แม่นอนนั่นแบบในน้ำเลย
โอเค นั่งแบบในน้ำไปเลย น้องนั่งแบบในน้ำไปเลย
นั่นในน้ำสบายตัว
น้ำเล่นในน้ำสบายตัว สบายมากเปล่า สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วช่วยก
แม่
ดไลค์กดแชร์ให้น้องยูโรหน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องยูโรนิดนึงนะคะ อ้าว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  อ้าวอ้าว <laughs> เป็นมือใหม่หัดไลค์นะคะ
แม่
ขอบคุณนะคะที่กดถูกใจให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องยูโรนิดนึงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยูโรด้วย
อ้าว น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลแล้วเหรอ
ใครบีบน้ำอ่ะ
คุณพ่อสิ
ใครปิดน้ำอ่ะ ใครบีบน้ำอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวแม่ไปเปิดเบาๆให้ น้องยูโรคุยกับพี่ๆไปก่อน โอเคไหม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณ คนดูที่เข้ามารับชมน้องยูโรนะคะ
แม่
จ๋า
แม่ดูนี่ แม่งู
จ๋า ฮะ
แม่งูแม่
ครับ
งูมีน้ำด้วย
มีน้ำด้วย สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องยูโรนิดนึงนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บเหรอ น้องยูโรจุ๊บจุ๊บเหรอ
แม่
ครับ เพลินเขาเลยค่ะ
แม่เอานิ้วออกได้ไหม
เอาออกยังไงล่ะลูก
จะว่ายน้ำ
ได้ มาฝากแม่ไว้ โอเค โอ้โหว่ายไหวไหมเนี่ย แม่ว่ากะละมังมันเล็กไปแล้ว ใช่ไหมคะ กะละมังมันคงจะเล็กสำหรับน้องไปแล้วแหละ โอ้ สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องยูโรนิดนึง ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยูโรด้วยนะคะ วันนี้มีเด็กเบี้ยวโรงเรียนค่ะ เบี้ยวโรงเรียน1คน ชุดกับตัวนี้แมทกันมากเลยจ้ะ <laughs> อุ้ยมีคนเข้ามาดู19คนแล้ว เย้ยูโร โอ้โห เห็นไหมน้องยูโรแล้วมีคนมาดูน้องยูโรเพียบเลย สวัสดีค่ะ 23 คนดูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องยูโรด้วยนะคะ มาดูอะไรนะ มาดูน้องยูโรเล่นน้ำกันค่ะ สนุกเลยดิว่าน โอ้โห น้ำกระจาย หมดแล้ว น้ำหมดแล้ว น้องยูโรสวัสดีครับทุกคนก่อน สวัสดีครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกด ถูกใจ กดเป็นกำลังใจ ให้น้องยูโรด้วยนะจ๊ะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็น น้องนิดนึง เด็กป่วยแต่ก็อยากจะเล่นน้ำ
อะไร
แปรงฟันเลย แปรงฟัน แปรงฟันให้พี่ๆดูเร็ว น้องทำยังไง ทำยังไงมั่ง โอ้โห โอ้โห ฟันแปรงให้เกลี้ยงๆนะลูก <sighs>
แม่
ครับ
แม่ทำไงอยู่
ฮะ
แม่ทำไง
นี่ไงแม่เอากระเป๋าน้องมาซัก
แม่ดู
ฮะ
แม่น้องจะว่ายน้ำอ่ะ
ครับ ไว้เลย
แม่เอาแก้วออกที่น้อง
ได้ เอาแก้วออกให้น้องหน่อย
แม่ดูเชื่อน้องสิ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับดูน้องยูโรกันนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องยูโรด้วยนะจ๊ะ ฝากช่องน้องยูโรพาเพลินด้วยนะคะ มีอะไรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ก็จะเป็นการไลฟ์ครั้งแรกก็ยังติดติดขัดขัดๆถ้าติดขัดตรงไหนก็ต้องขอ ประทานอภัยด้วยนะจ๊ะ สวัสดี 9 คนดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมน้องยูโรกัน อากาศเป็นยังไงมั่งเอ่ย ที่นี่ร้อนมาก จากที่ฝนตกหนักๆแล้วตอนนี้ร้อนมาก พูดคุยกันได้นะคะ
แม่นอนเล่นบอลในน้ำได้ด้วย
เออ
แล้วก็เอาหนี
มาแม่ขอยืมสายยางหน่อย โอเคปะ เดี๋ยวแม่เอามาคืน
แม่
ครับ
แล้วนี่ก็ลอยน้ำ
ว่าไงลูก
แม่นอนใส่อันนี้เลย
หรอ อืม เพลินเลยสิน้อง งั้นวันนี้น้องยูโรขอตัวลาไปก่อนนะคะ
แม่ฝนตกวันไหน
น้องยูโรสวัสดีครับทุกคนก็เร็ว น้อง น้องเร็วๆ สวัสดีครับ เร็วคนเก่ง ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ได้เข้ามารับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ